ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนพบกับซีรีส์หมาหอนโฮมสเตย์ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็กำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่เลย วันรุ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพอวันรุ่งขึ้นนะครับฟลัฟฟี่ก็จะผ่านภารกิจปณิธานนี้ ตอนนี้แจ็คเองก็ปวดฉี่แล้วก็หิวข้าวด้วยนะครับ มาแจ็คฉันเตรียมซอยจุไว้ให้แล้วมากินเร็ว อุ้ยซอยจุของโปรดฉันเลย แล้วแจ็คก็เข้าไปนั่งกินในห้องเจสสิก้านะครับ เจสสิก้าไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเจสสิก้ากลับบ้านเกิดไปเยี่ยมคุณแม่ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกๆคน มีใครอัปเดตเกมแล้วหรือยัง ณ วันที่โอ๊ตอัด EP นี้นะครับ โอ๊ตยังไม่ได้อัปเดตนะครับ โอ๊ตปล่อยให้เกมเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วโอ๊ตก็เปิดออฟไลน์เล่นไปก่อนนะครับ มาแจ็คมาขัดตรงนี้ด้วยเน่ามากเลยอะทำความสะอาด เจสสิก้าไม่อยู่แจ็คก็ต้องทำเองนะ มาขัดเสร็จก็มานอนได้แล้ว นอนหลับ ภารกิจปณิธานของแจ็คนะครับ แจ็คก็ยังคงต้องไปท้าดวลกับหมาป่าต่อนะครับ EP ที่แล้วอดเล่นช้าไปนิดนึงนะครับ ก็เลยดวลไปได้แค่ 11 รอบเอง พอหลังจากนั้นแจ็คก็ต้องกลายเป็นอัลฟาของแก๊งหมาป่าอาละวาด เป็นอัลฟาคืออะไรเดี๋ยวอดค่อยมาดูอีกทีนะครับ อ๋อ ก็คือเป็นจ่าฝูงใช่ไหม เราจะล้มลอรี่ไปเลยเหรอ แบบว่ายึดฝูงมาจากลอรี่อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ให้พวกเขานอนหลับกันไปก่อน แต่เดี๋ยวโอจะเร่งเร็วระดับ 3 ให้ไปถึงตอนเช้าเร็วๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ 6:30แล้ว ฟลัฟฟี่ก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ แล้วตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็หิวมากเลยนะครับ มาฟลัฟฟี่ มาทำอาหาร มาเสิร์ฟอาหารเผื่อแจ็คด้วยนะ เอาเป็นไข่ดาวกับขนมปังปิ้งแล้วกัน ฟลัฟฟี่ดูเศร้าๆนะเนี่ย เศร้าจากวันหยุดแสนอัปยศ เพราะว่าอดไปยกเลิกงานเทศกาลนะครับ คือเราก็อยากให้เนื้อเรื่องดำเนินต่อโดยไม่ได้ทำเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องเศร้าด้วยล่ะ เฮ้ย ฟลัฟฟี่เองก็ทำอาหารไม่เก่งนะเนี่ย ไปว่าแต่เจสสิก้า ตอนนี้ฟลัฟฟี่ทำอาหารเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้จะอร่อยไหม งำงำก็ยังดีกว่าเจสสิก้าทำนะ ฟลัฟฟี่ก็ยังแอบไปจิกกัดเจสสิก้าอีกนะครับ มาแจ็คลงมากินได้แล้ว ฟลัฟฟี่นายทำอาหารเองเหรอ แล้วแจ็คก็เข้าไปกินในห้องเจสสิก้าอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราล็อกห้องเจสสิก้าดีกว่า เพราะว่าเจสสิก้าไม่อยู่แล้วเนอะ แจ็คจะได้ไม่เข้าไปนั่งกินข้าวข้างในนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราล็อกเลย ล็อกใส่ทุกคนไปเลย ไม่ต้องมีใครเข้าไปในห้องนั้นอีกเลยนะครับ ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็รู้สึกเขินแจ็คแปลกๆนะครับ เพราะว่าเมื่อ EP ที่แล้วจำกันได้ไหม แจ็คแอบจับหน้าฟลัฟฟี่ตอนนอนหลับนะครับ ฟลัฟฟี่เองก็ยังคิดอยู่เลย เมื่อวานแจ็คมาจับหน้าเราทำไมนะ น่าสงสัยจังเลย โอ้ยนึกแล้วก็เครียด เครียดแล้วก็คัน คันไปหมดแล้ว มาฟลัฟฟี่อย่าเพิ่งฟุ้งซ่าน มาเอาอาหารที่เน่าไปทิ้งก่อน เดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับโอ๊ตก็จะให้แจ็คเขาไปท้าดวลต่อวันนี้จะเอาให้ครบ25รอบเลยนะครับจะได้จบเร็วๆส่วนฟลัฟฟี่เองก็ต้องรอคืนพระจันทร์เต็มดวงอย่างเดียวนะครับก็คือคืนนี้นั่นแหละมาอาบน้ำก่อน เข้าห้องน้ำอาบน้ำนะครับ แจ็คใส่เสื้อผ้าได้ไหมอ่ะไม่ชอบให้แจ็คล่อนจ้อนแบบนี้เลย แต่งกายเปลี่ยนชุด นี่ใส่ชุดนี้นะครับ แต่แจ็คได้เวลาไปท้าดวลแล้ว ดูซิว่าวันนี้มีใครอยู่ให้แจ็คท้าดวลหรือเปล่า อ่ะลอรี่อยู่นะครับเดี๋ยวเราดวลกับลอรี่ดีกว่า ตอนนี้แจ็คก็มาถึงแล้วอุ๊ยทำไมลูนุ่งสั้นแบบนั้นล่ะ เซ็กซี่จังเลยแต่ว่าเสื้อไม่ไหวนะเสื้อขาดมาก ใส่มากี่ปีแล้วเนี่ยลอรี่ฉันอยากจะดวลกับเธอนะ มาดวลกับฉันหน่อยได้ไหม ในระหว่างที่แจ็คดวลนะครับสิ่งที่แจ็คจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้สำรวจและขยายอิทธิพลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปสำรวจถ้ำกันดีกว่าถ้ำใต้ดิน ถ้ำใต้ดินมันลงตรงไหนได้บ้างอะ แถวๆใกล้ๆนี้มีไหมเอ่ย ที่ฝูงเหมือนจะไม่มีนะครับเนี่ยตรงนี้มี เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปลงสำรวจอุโมงค์ใต้ดินดูแต่เดี๋ยวขอแจ็คประลองก่อนนะครับ เดี๋ยวพอประลองกับลอรี่เสร็จก็ไปประลองกับลูบ้างนะครับเปลี่ยนคนบ้าง แล้วก็ฝันกันเหมือนเดิมครับ ตอนนี้มีคนมาเชียร์เต็มเลยดูสิ ยืนเชียร์กันใหญ่ เฮ้ยปลดล็อกอะไรอ่ะ แจ็คได้เรียนรู้วิธีทำให้มนุษย์หมาป่าตนอื่นสงบจากการอาละวาดแล้วเฮ้ย มันคืออะไรอ่ะมันอยู่ใน perk หรือเปล่า เอ้ยนี่ไง ความใส่ใจผู้อื่นในมนุษย์หมาป่าช่วยทำให้มนุษย์หมาป่าตนอื่นสงบเขาจะสามารถขจัดความเดือดดาลทั้งหมดจากมนุษย์หมาป่าที่เลือกหรือแม้แต่ปราบปรามไม่ให้เขาอาละวาดได้เฮ้ย มีประโยชน์มากเลยอ่ะเฮ้ยดีจังเลยดีจังเลย ทีนี้ฟลัฟฟี่ก็จะไม่อาละวาดแล้วใช่ไหมเพราะว่ามีแจ็คคอยเยียวยาจิตใจอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย เกมไม่แกล้งเราวันนี้เกมส่งเสริมเรา เกมส่งเสริมให้เรา service ให้เรามีฉาก service เยอะๆอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า มาแจ็คมาประลองต่อเฮ้ยวันนี้ดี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 จังเลย โอเคตอนนี้แจ็คก็ผ่านภารกิจมนุษย์หมาป่าครองโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างสุดท้ายที่แจ็คจะต้องทำก็คือกลายเป็นอัลฟาของแก๊งก็คือกลายเป็นจ่าฝูงคนใหม่นั่นเอง แต่ว่าทำยังไงล่ะ อันนี้สดมากๆเลยโอ๊ยยังไม่ได้อ่านด้วยสิ เฮ้ยนี่ไงท้าชิงอัลฟาจากหัวหน้าอ๋อก็คือจะชักกระเยาะก็ได้หรือว่าจะฟาดฟันอันทรงเกียรติคืออะไรก็คือต่อสู้แน่เลย เดี๋ยวเราค่อยมาทำดีกว่าเนอะ เดี๋ยวให้แจ็คเขาลองลงไปสำรวจถ้ำก่อนดีกว่าเราเอาตรงนี้ให้เขียวก่อน มาลงมาสำรวจถ้ำ สำรวจอุโมงค์ใต้ดินนะครับ เฮ้ยตอนนี้6 โมงเย็นแล้วฟลัฟฟี่กลับบ้านก่อนแล้วกันเฮ้ยฟลัฟฟี่อยู่บ้านแล้วอะนั่งเขียนนิยายอยู่นะครับ เอ้านึกว่าเขียนนิยายโถเอ๋ยดูสิทำอะไร เล่นเกมจ้า ก็ฉันเครียดนี่ฉันก็เลยอยากเล่นเกมน่ะ ตอนนี้แจ็คเองก็กำลังลงไปสำรวจใต้ดินอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าแจ็คจะเจออะไรบ้างอะ ทุกคนคือว่าตอนนี้ พระจันทร์เต็มดวงแล้วดูสิ โอ๊ตเพิ่งนึกได้นะครับว่าโอ๊ตยังไม่เคยซูมพระจันทร์เต็มดวงให้เพื่อนๆดูเลยเป็นยังไงสวยปะล่ะ พระจันทร์เต็มดวงสีขาวนวลเดี๋ยวแจ็คกับฟลัฟฟี่ก็คงกำลังจะแปลงร่างแล้วแหละตอนนี้ แต่ว่าแจ็คก็ยังคงไปสำรวจถ้ำอยู่นะครับ ยังไม่ออกมาเลยอะ เอาออกมาแล้วนะครับไหนดูซิโอเคตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วดีใจจังเลย อ้าวฟลัฟฟี่นายเข้ามาทำอะไรที่ห้องฉันเนี่ย หรือว่านายอยากมาเจอฉันเหรอ จะบ้าเหรอแจ็คฉันไม่ได้อยากเจอนายสักหน่อย
Luna, Wibbis.
ฉันแค่มาออกกำลังกายน่ะ
No.
ห้องนายมันมีเครื่องออกกำลังกายเยอะดีนี่
Zalga.
นายเป็นยังไงบ้างล่ะฟลัฟฟี่
Jabini Nobe.
เริ่มชินกับร่างกายมนุษย์หมาป่ามากขึ้นหรือยังตอนนี้เหรอฉันว่าฉันก็เริ่มชินขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะ
Hey, Zator.
การเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ยมันก็ไม่เลวเลยเนาะ
Chabe Sturka.
แต่ว่ายังไงฉันก็ต้องหาทางรักษาตัวเองอยู่ดีนั่นแหละ
Ski
แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะฟลัฟฟี่นายเจอวิธีรักษาหรือยังล่ะ
Quarm Upasapaya.
วิธีถอนคำสาปน่ะ
Paqueniox. Shimbit Lagora.
ฉันยังไม่เคยได้ยินว่าใครถอนคำสาปได้เลยนะ คือฟลัฟฟี่กำลังจะกลายร่างแล้วฟลัฟฟี่ก็ลุกหนีมาก่อนนะครับ คือเวลาเราทำฉากให้ซิมสนทนากันอะเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะเพราะว่าซิมจะชอบลุกไปลุกมาบางทีคนนึงก็พูดยาวกว่าอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เขาไปกลายร่างกันก่อนแล้วกัน ฉันไม่ไหวแล้วฉันกำลังจะกลายร่าง ฉันต้องขังตัวเองไว้ในห้องก่อนแล้วกัน คืนนี้ฉันจะอยู่ที่นี่ด้วยนะฟลัฟฟี่ เราล็อกห้องไม่ทันแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาอาละวาดด้วยกันแล้วกันฟลัฟฟี่พยายามควบคุมตัวเอง แจ็คด้วยพยายามควบคุมตัวเองให้ได้โอ้ยไม่ไหวแล้วอาละวาด ตอนนี้สองหมาป่าก็อยู่ในห้องกันสองคนนะครับพยายามที่จะควบคุมตัวเองกันสุดฤทธิ์เลย แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับฟลัฟฟี่เองก็ฉี่ต่อหน้าแจ็คเลยดูสิ แต่ว่าตอนนี้แจ็คก็คงไม่ว่าอะไรฟลัฟฟี่นะครับเพราะว่าแจ็คเองก็กำลังอาละวาดอยู่ เฮ้ยทำไมตีกันเองอย่าอย่าอย่าทะเลาะกันจำให้ได้สิฟลัฟฟี่นั่นแจ็คไง เอาฟลัฟฟี่ไปข้างนอกเรียบร้อยแล้วไปไหน ออกมาขุดดินนะครับ ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็ไม่รู้จะขุดเจออะไรหรือเปล่านะครับแต่ก็ตั้งใจขุดมากๆเลย แจ็คเองรู้สึกจะควบคุมตัวเองได้นะครับ เนี่ยดูสิ มาแจ็คมากินข้าวก่อนแล้วกัน เฮ้ยฟลัฟฟี่ก็ควบคุมตัวเองได้แล้วกลับร่างแล้วดีใจจังเลยฟลัฟฟี่นายไปทำความสะอาดฉี่เดี๋ยวนี้เลยนะเหม็นมากเลยห้องนายเนี่ย รู้แล้วรู้แล้ว ก็ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้นี่นะ ฉันก็เลยเผลอฉี่นะ เจ้าปุกปุยนี่ไม่ไหวเลย ต่อหน้าเรายังกล้าฉี่ได้ เอาทุกคนเราพยายามควบคุมตัวเองอย่างนี้อ่ะฟลัฟฟี่เขาจะผ่านตรงนี้ไหมอ่ะ แต่ว่าเราก็ผ่านคืนพระจันทร์เต็มดวงไปแล้วนะ ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าเราจะผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกันนะครับ แต่ถ้าฟลัฟฟี่ผ่านตรงนี้ไม่ได้เราก็รอพระจันทร์เต็มดวงหน้าแล้วกันนะครับเราไม่รีบ โอเคตอนนี้ทั้งสองคนก็นอนหลับเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าภารกิจฟลัฟฟี่อันนี้จะผ่านไหมอะขอให้ผ่านเถอะ ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ มาฟลัฟฟี่มาทำกิจวัตรประจำวันก่อน มาแจ็คเองก็ตื่นได้แล้ว แจ็คโกรธอีกแล้วอะ คือแจ็คสามารถทำให้หมาป่าตัวอื่นสงบได้แต่ว่าแจ็คทำให้ตัวเองสงบไม่ได้นะครับ โอ้ยไม่รู้จะทำไงดี เอ้ยได้ดีใจจังเลย ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็ผ่านปณิธานแล้วนะครับเราจะเลือกสายให้ฟลัฟฟี่นะครับเป็นผู้แสวงหาการรักษา เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าฟลัฟฟี่เขารักษาตัวเองได้แล้วอ่ะเขาจะยังเป็นคู่แท้ของแจ็คอยู่หรือเปล่า เพราะว่าโอ๊ตไปหาข้อมูลจากช่องทางอื่นในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงตรงนี้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นโอ๊ตก็จะมาทดลองให้ทุกคนดูกันเลยนะครับว่าถ้าเราเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วเป็นคู่แท้กันแล้วอ่ะแล้วถ้าคนหนึ่งรักษาให้หายอ่ะจะยังเป็นคู่แท้กันอยู่หรือเปล่า การที่เราจะรักษาเชื้อมนุษย์หมาป่านะครับเราจำเป็นที่จะต้องเก็บเกี่ยวกลีบจันทร์3อันกลีบจันทร์คืออะไรแล้วก็เก็บวูฟเบน10อัน แล้วก็สร้างสิ้นเชื้อหมาป่าคืออะไรอ่ะแล้วก็ดื่มยารักษาไอ้สิ้นเชื้อหมาป่าเนี่ยคือมันเป็นเครื่องดื่มนะครับเราน่าจะต้องไปผสมที่บาร์เนี้ยแหละ ทำเครื่องดื่ม มันอยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ไงสิ้นเชื้อหมาป่า ก็คืออันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ฟลัฟฟี่ยังทำไม่ได้ เราก็จะมโนนะครับว่าฟลัฟฟี่อ่านหนังสือไปเป็นร้อยๆเล่มแล้วนะครับแล้วฟลัฟฟี่ก็เห็น มีคนเคยบันทึกวิธีทำน้ำยาถอนคำสาปมนุษย์หมาป่า เฮ้ยนี่มันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เราจะต้องเก็บกลีบจันทร์3กลีบ เก็บวูฟเบน10อัน แล้วก็เอาไปผสมกันจากนั้นก็ดื่ม แล้วกลีบจันกับวูฟเบนนี่มันคืออะไรกัน เราไม่รู้จักเลย ภารกิจต่อไปของฟลัฟฟี่นะครับ ก็คือต้องไปหาไอ้กลีบจันกับวูฟเบนอะไรเนี่ย ชื่อมันประหลาดประหลาดนะครับ ซึ่งฟลัฟฟี่ก็ไม่รู้ จะไหวไหมเนี่ยฟลัฟฟี่จะกลับร่างตัวเองได้หรือเปล่า ส่วนแจ็คเองก็กำลังออกกำลังกายนะครับ แหมเท่จัง แจ็ค ฉันเจอข้อมูลดีๆแล้ว
Pardue Sibi Quova.
มีคนบันทึกวิธีทำน้ำยาถอนคำสาป
Sipip System. Kutsa.
มันจะเชื่อได้เหรอฟลัฟฟี่ แต่ว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะแจ็ค
Niva.
นายช่วยฉันได้ไหม
Slemtise. Heltha.
ฉันต้องหากลีบจันแล้วก็วูฟเบนฉันไม่รู้จักสักอย่างเลย
Sabrumwa Tumi. Huh? Ooh, Kaba.
นายคิดว่าคนไม่ชอบอ่านหนังสืออย่างฉันจะรู้จักไหมล่ะฟลัฟฟี่ แต่ว่าฉันก็จะพยายามช่วยนายนะฟลัฟฟี่ ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็บอกแจ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ
Or
เรื่องวิธีถอนคำสาป
Gorimbarospa.
ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าวิธีถอนคำสาปนี้มันจะได้ผลหรือเปล่า
Nara.
ฟลัฟฟี่ เฮ้ยแจ็คนายจะทำอะไร นี่นายจะไปจากที่นี่จริงๆเหรอ ถ้านายไปฉันคงเหงาแย่เลยนะ ฟลัฟฟี่คิดในใจนะครับ ทำไมแจ็คถึงพูดใกล้เราขนาดนี้เนี่ย แจ็คจะได้ยินเสียงหัวใจเราเต้นไหมนะ ฉันขอโทษนะฟลัฟฟี่
Trobaseric?
เอาเป็นว่าขอให้นายโชคดี กับการรักษาตัวเองนะ
Chul, chul. Yosnebo Yunorg?
แจ็คนายโอเคใช่ไหม
Vara Zakuni.
นายไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า
Lord Brinka.
นายบอกฉันได้นะแจ็ค
Kribik Saquinario.
สบายมากฟลัฟฟี่ ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย ฉันก็แค่
Vepi? Pomeray.
ไม่มีอะไรหรอกฟลัฟฟี่
Oh.
งั้นฉันไปหาอะไรกินก่อนนะ ฉันหิวมากเลย ถ้าเราไปจากที่นี่จริงๆ
Say.
แจ็คเองจะโอเคไหมเนี่ย ตอนนี้เจสสิก้าก็ไม่อยู่ด้วย ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ถ้าเราไปจากที่นี่ แจ็คก็ต้องอยู่คนเดียวสินะ ท่าทางแจ็คจะเหงาแย่เลย แต่ว่าทำไมเราถึงต้องแคร์แจ็คขนาดนั้นด้วยเนี่ย เราเป็นอะไรไปกันนะ ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็รู้สึกแปลกๆนะครับ ไหนจะอาการที่แจ็คเข้ามาอยู่ใกล้ฟลัฟฟี่เมื่อกี้อีกนะครับ ฟลัฟฟี่ก็เลยมาอ่านหนังสือแก้เขิน ส่วนแจ็คเองก็ไม่อยากจะให้ฟลัฟฟี่จากไปเลยนะครับ เพราะว่าแจ็คก็รู้นะครับว่าฟลัฟฟี่เป็นคู่แท้ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็รู้อยู่ดีนะครับว่ายังไงฟลัฟฟี่ก็ต้องกลับร่างเดิม แล้วก็ไปทำตามความฝันที่จะเป็นนักเขียนของตัวเองให้สำเร็จนะครับ แจ็คเองก็แอบเสียใจนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ฟลัฟฟี่เขาทำแล้วมีความสุขนะครับ เป็นสิ่งที่ฟลัฟฟี่เขาต้องการ แต่ว่าตอนนี้ฟลัฟฟี่คือแสงออกตาแล้วนะครับ คือเดือดมากเลย กำลังจะกลายร่างแล้วนะครับ ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็อาละวาดแล้ว แจ็คอย่าเพิ่งไป เวลากลายร่างเองเขาจะแก้ผ้าตลอดเลยนะครับ อ้นไม่ชอบเลยอะ แจ็คทำให้ฟลัฟฟี่สงบเร็ว ฟลัฟฟี่นาย
Shimaraga.
กลายร่างอีกแล้วเหรอ
Lone B.
นายใจเย็นๆสิ
Mingos Lem.
สงบสติอารมณ์กว่านี้ หายใจเข้าหายใจออก
Larkham.
เฮ้ย ดีจังเลยอะ
Renglar Heaves Haba.
ตอนนี้แจ็คเองก็ทำให้ฟลัฟฟี่กลับร่างเดิมได้ด้วยดูสิ แต่ว่าฟลัฟฟี่เองก็ยังมีอาการโมโหอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ซึมเศร้าตามภาษาหมาป่า ตอนนี้แจ็คเขาได้แต้ม perk เพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัพ perk ให้แจ็คกันดีกว่า งั้นเดี๋ยวโอจะเลือกให้แจ็คเขาเป็นนักขุดอุโมงค์ก็แล้วกันนะครับ อุ๊ย เฮ้ยเท่ดีอะ ดูสิเหมือนดำดินเลย เดี๋ยวลองขุดอุโมงค์ไปหาฝูงกันดีกว่า ฉันจะขุดอุโมงค์ไปหาฝูง ว้ายตายแล้วตกใจจังเลย สองคนนี้ตกใจนะครับ ตอนนี้แจ็คก็กำลังมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ อุ๊ย แขนลอรี่น่ากลัวจังเลยดูสิ แขนบิดเบี้ยว
Mishi Oba.
บั๊กอีกแล้วนะครับอันนี้
Enzino.
มันจะเร็วไปไหมครับ ถ้า ให้แจ็คเขาลองท้าชิงตำแหน่งจ่าฝูงดู
Sarzuya Yurbi.
เดี๋ยวเราลองดูรอบนึงก่อนแล้วกันเนอะ ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยทำใหม่ ฝูงหมาป่าท้าชิงตำแหน่งอัลฟานะครับ เราจะฟาดฟันอันทรงเกียรติแล้วกัน ชักกะเยอร์มันดูแบบเด็กๆไปหน่อยอะดูน่ารักเกินไปสำหรับแจ็คนะครับ แจ็คต้องแย่งชิงมาด้วยกำลังของตัวเองนะครับ ลอรี่ ฉันอยากเป็นจ่าฝูง เธอมาประลองกับฉันได้ไหม มนต์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว อุ๊ย แจ็คจะไหวไหมเนี่ย ลอรี่เองก็เก่งมากเลยนะครับ แต่ว่าแจ็คก็ไม่ยอมแพ้นะ อุ๊ย เฮ้ย ดูเหมือนว่าแจ็คจะยังความสามารถไม่พอนะครับ เฮ้ย คือจ่าฝูงก็แอบเคืองๆแจ็คนิดนึงด้วยนะครับ
Jiffa.
หุยต่อสู้กันสะบักสะบอมเลยดูสิ แจ็คเองต้องฝึกฝนตัวเองมากกว่านี้นะ ถ้าอยากเป็นจ่าฝูงนะ
Alanor Yikla?
ส่วนฟลัฟฟี่เองเดี๋ยวโอ๊ตจะให้ไปตามหา วัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบในการทำไม่ใช่อาหารสิ ในการทำเครื่องดื่มรักษาเชื้อหมาป่านะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปให้ฟลัฟฟี่อัพ perk ก่อน สำหรับฟลัฟฟี่นะครับ โอ๊ตจะอัพให้เป็นทนต่อแสงจันทร์ก็แล้วกัน ทนต่อแสงจันทร์เนี่ย ก็ถ้าเกิดพระจันทร์เต็มดวงฟลัฟฟี่ก็จะไม่กลายร่างถูกไหม มาฟลัฟฟี่ไปตามหากลีบจันทร์กันดีกว่า กลีบจันทร์กับอะไรนะ โอ๊ตเรียกไม่ถูกสักทีหนึ่ง วูฟเบน โอ๊ตคุ้นๆนะครับ ว่ามันจะอยู่บนภูเขาอย่างหนึ่ง เดี๋ยวให้ฟลัฟฟี่มาบนภูเขาก่อน จริงๆฝูงหมาป่ามันจะมีอีกฝูงหนึ่งนะครับ แต่อดไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนอะ ไม่ใช่อันนี้อันนี้บ้านเกล็ก นี่ตรงนี้ คนนี้คือจ่าฝูงนะครับ เดี๋ยวให้แจ็คเขาลองมาทำความรู้จักฝูงนี้ไว้ด้วยดีไหม ฝูงนี้ดูเหมือนเป็นชนเผ่าอะไรสักอย่างเลยอะดูสิมีปลูกพืชด้วย ดูโบราณโบราณนิดนึงนะครับจะต่างกับฝูงอาละวาดที่แจ็คอยู่นะครับอันนั้นจะดูวัยรุ่นนิดนึงอันนี้ดูเหมือนมีอายุอ่ะ เดี๋ยวให้แจ็คไปสร้างความสัมพันธ์กับอีกฝูงหนึ่งแล้วกันนะครับฟลัฟฟี่อยู่ไหนแล้ว ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะครับเฮ้ยนั่นไง อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้กลีบจันทร์ ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่บานโอเคเรารู้อย่างหนึ่งแล้วว่ากลีบจันทร์เก็บได้บนนี้นะครับ แต่ว่าวูฟเบนล่ะวูฟเบนจะไปเก็บได้ที่ไหน เดี๋ยวเราขออนุญาตไปหาข้อมูลดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็มีเป้าหมายแล้วนะครับหากลีบจันทร์และวูฟเบน แต่ว่าก่อนที่จะกลับนะครับก็ชื่นชมความงามของวิวก่อนแล้วกันมันสวยงามมากเลย เฮ้ยฟลัฟฟี่หนาวเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวแข็งตายชุดกันหนาวฟลัฟฟี่น่ารักดีเนอะดูสิ มีผ้าพันคอด้วย แต่ฟลัฟฟี่กลับบ้านได้แล้ว แจ็คยังเดินไม่ถึงอีกเหรอลุงงี้ให้ขุดดินไปก็ดี
Dag.
เราไม่สามารถท้าประลองอีกฝูงนึงได้เหรอ เดี๋ยวแจ็คกลับร่างก่อนแล้วกัน กลับเป็นปกติ เฮ้ยเราเยาะเย้ยได้ด้วยเหรอไม่เอาอ่ะเราอยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
Droba, droba, droba.
เราคุยกันอย่างเดียวก็พอเนอะ
Sika Neba.
แต่สภาพแจ็ควันนี้คือไม่ไหวเลยดูสิ สะบักสะบอมมากเลยอ่ะไม่น่าไปเปรี้ยวใส่จ่าฝูงเลยนะวันนี้ แต่แจ็คกลับบ้านก่อนก็ได้ โอ้ยเจ็บจังเลยลอรี่นี่แรงเยอะกว่าที่เราคิดอีก เราไม่น่าไปซ่าใส่ลอรี่เลย โอ้ยเจ็บ เจ็บไปหมดแล้ว ตอนนี้แจ็คก็กำลังผิงไฟในค่ำคืนที่หนาวเหน็บอยู่นะครับ อ้าวฟลัฟฟี่ยังไม่นอนเหรอ ฉันนอนไม่หลับนะแจ็ค แจ็คนายโอเคหรือเปล่า เมื่อกลางวันน่ะ
Ferne
นายดูเหงาๆนะช่วงนี้
Dwensi.
นายไม่ต้องใส่ใจหรอกฟลัฟฟี่ นายทำตามสิ่งที่นายตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเถอะ ฉันจะช่วยนายเองนะฟลัฟฟี่ ถึงฉันจะยังไม่รู้ว่าจะไปหาส่วนผสมนั้นได้จากไหน แต่ฉันก็จะพยายามช่วยนะฟลัฟฟี่ นายต้องกลับร่างเดิมได้ นายต้องมั่นใจสิ ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองเขาก็เป็นห่วงแจ็คนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดฟลัฟฟี่เขารักษาตัวเองได้แล้วกลับบ้านนะครับ แจ็คก็จะต้องอยู่คนเดียวนะครับ เจสสิก้าเองก็ไปเยี่ยมแม่ยังไม่กลับมาสักที ฟลัฟฟี่เองก็ไม่อยากปล่อยให้แจ็คเหงานะครับ แต่ว่ายังไงฟลัฟฟี่ก็ต้องกลับร่างแล้วก็ไปทำตามความฝันของตัวเอง ซึ่งแจ็คเองก็เข้าใจตรงนี้นะครับ แล้วแจ็คก็จะช่วยฟลัฟฟี่อย่างเต็มที่ ถึงแม้จะยังไม่รู้นะครับว่าส่วนผสมแปลกๆนั่นจะไปหาได้ที่ไหน แต่อย่างน้อยวันนี้ฟลัฟฟี่เองก็ขึ้นไปบนภูเขานะครับ แล้วก็ไปเจอกลีบจันทร์แล้วนะครับ โอ๊ตเรียกถูกหรือเปล่ากลีบจันทร์แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังขาดวูฟเบนอยู่นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าวูฟเบนเนี่ยไปหาได้ที่ไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโอ๊ตก็จะต้องไปหาข้อมูลด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ฟลัฟฟี่อย่างเดียว ฟลัฟฟี่ตอนนี้ฉันหิวมากเลยอะ
Uspa Nervum. Braga.
ลงไปหาอะไรกินกันไหม
Tumiao. Bouchard.
อ๋อนี่ไงฟลัฟฟี่เขาทำอาหารไว้แล้วนะครับ มากินอาหารกันทั้งคู่เลย ปกติเวลาโอ๊ตเล่น save แซนดี้นะครับ โอ๊ตจะให้แซนดี้เขานอนเร็วแล้วก็แบบตื่นเช้าตลอดเลยเนอะ แต่ว่าพอมาเล่นบ้านฟลัฟฟี่นะครับ คือนอนไม่ต่ำกว่าเที่ยงคืนตลอด บางทีก็นอนเช้าไปเลยนะครับ สองหมาป่านี่คือชอบใช้ชีวิตตอนกลางคืนกันมาก อุ้ยน่ารักจังเลยดูสิ กินพร้อมกัน ฟลัฟฟี่เป็นอะไรอ่ะ คันจังเลย สงสัยจะมีหมัด มนุษย์หมาป่ามีหมัดได้ไหมโอ๊ตก็ไม่รู้นะครับ โอ้ยแจ็ค ฉันง่วงนอนแล้วแหละ ฉันขอตัวไปนอนก่อนนะ ฟลัฟฟี่ คืนนี้ฉันขอนอนกับนายด้วยนะ ฉันจะนอนเตียงนี้ เฮ้ย เขานอนด้วยกันแหละแก และค่ำคืนนี้นะครับ ฟลัฟฟี่ก็ไม่ได้นอนคนเดียวนะครับ มีหมาป่าหนุ่มมานอนเป็นเพื่อนด้วย ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้นะครับ จะดีขึ้นนะครับ จากที่ตอนแรกๆเขาเหมือนจะไม่ค่อยชอบหน้ากันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาคุยกันมากขึ้น แล้วก็ดูจะเป็นห่วงเป็นใยกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากขึ้นนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนจะเป็นยังไง ฟลัฟฟี่จะหาส่วนผสมมาปรุงน้ำยาถอนคำสาปได้ไหม อย่าลืมติดตามชมกันในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้โอ๊ตก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปของโอ๊ตก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย